อืม สวยเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว <laughs> วันนี้ผมจะมาพร้อมกับเมนูที่จะทำกับหม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ นั่นก็คือกระทะเทฟล่อนนะฮะ กระทะเทฟล่อนตัวนี้ผมรีวิวไว้คลิปที่ผ่านมานะครับ ลองไปเปิดหาดูได้ ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อที่ร้าน มิสเตอร์ DIY นะฮะ สินค้าดีราคาถูกนะครับ ก็ลองไปหาดูเนาะนะฮะ มาเข้าเรื่องกัน เราทำเมนูที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทำเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเมนูที่มันเป็นของแห้งทั่วๆไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ถ้ามันเป็นเมนูที่มันมีน้ำเนี่ยนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างหนึ่งที่ต้องเจอกันเลยก็คืออ่ามันจะมีอาหารติดภาชนะ แล้วเวลาไปล้างเนี่ยมันล้างยากมาก โดยเฉพาะเมนูไข่ ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่ เจียว ไข่เจียวธรรมดานี่แหละ ผมพบปัญหานี่นะ ตั้งแต่ผมใช้หม้อทอดไร้น้ำมันมาเลยนะ มันจะติดภาชนะนะครับ เคยลองเอาพวกถาดที่เขาใส่ เค้กอะ ไปใส่ ทีนี้มันใช้ไปได้สักพักมันก็ติด พอติดแล้วไปขัดไปเรื่อยๆ มันก็ลอกเนาะ มันลอกแล้วก็อาจจะเกิดสนงสนิมขึ้นอะไรเงี้ย ก็ไม่น่า นำกลับมาใช้อีก ตัวนี้จะเป็น ตัวช่วยเราหรือเปล่า <laughs> นะครับ หลายคนนึกภาพออกแล้วว่าผมจะทำยังไงกับมันนะครับ นั่นก็คือผมจะถอดกระทะตัวนี้นะครับ เอาด้ามมันออกนะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในตะแกรงหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อ่า กระทะตัวนี้มันสามารถถอดด้ามจับได้นะครับ แล้วก็เราจะใช้แทนภาชนะนะ ที่จะเอาไว้ใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาถอดตัวนี้ก่อนเนาะนะครับ กระทะเทฟล่อนส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับ มันจะมี น็อตที่อยู่ด้านใต้เนี่ย เนาะ น็อตด้านใต้เนี่ยนะนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงเนี่ยหมุนออกมานะฮะ ผมดูก่อน อันนี้มันสามารถใช้ ไขควงแฉกก็ได้ ไขควงแบนก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแฉก ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าแบนๆเนาะ อ่า เอาแฉกดีกว่า แล้วก็ หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จำง่ายๆเลยทวนเท่ากับถอดนะฮะ ส่วนใหญ่น็อตจะเป็นแบบนี้ อ่า ก็จะ รุ่นนี้ก็หมุนออกง่ายนะไม่ได้แน่นมากไขควงเล็กๆอันหนึ่งก็หมุนได้ละ พอเราถอดออกมาปุ๊บ อ่ะมันจะเจออุ๊ย โทษโทษโทษ <laughs> ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหรือว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมอ่ะอลูมิเนียมนะครับอ่ะเก็บไว้ เนาะตัวนี้ก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวเนี่ย พอถอดออกมาปุ๊บก็มีแค่เนี้ยมีด้ามมันมีน็อตหนึ่งตัวแล้วก็มีฝาครอบ ตัวเนี้ย นะครับถอดแค่นี้นะ ตรงนี้เราถอดไม่ได้ละ เพราะว่ามันแบบ เอ่อเห็นไหม เพราะเขาตีแบบตีให้มันแบบ เขาใช้วิธี ทุบให้มันแบบติดไปเลยอ่ะ มันไม่สามารถที่จะถอดออกได้ละ นะฮะ ถ้าถ้าถอดออกได้ตรงนี้มันก็จะเป็นรูเนาะ อืมเราจะเอาแค่นี้แหละนะครับได้ละ อันนี้คือ ตะแกรงของหม้อทอดไร้น้ำมันผมนะเนี่ย มันเป็นขนาดหกลิตร นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมซื้อ กระทะเทฟล่อนมาเนี่ยผมจะต้องให้มันมีขนาดเล็กกว่า ตะแกรงของผม นะนี่ผมวัดแล้วเส้นผ่าเส้นมันเนี่ยความยาวความกว้างอะไรของมันประมาณยี่สิบสามเซนติเมตรแล้วผมก็ไปซื้อกระทะตัวนี้มา ซึ่งวัดแล้วว่ามันมีความกว้างเนี่ยยี่สิบเซนมันก็เลยสามารถวางได้เห็นไหม ถ้าเราไปซื้อใหญ่มาก็จบกันนะครับวางไม่ได้ควรที่จะวัดก่อนนะครับแล้วก็ไป ซื้อมาอันนี้เผื่ออะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ด้วยนะคือถ้ามันแบบ ติดนิดเดียวมันก็วางไม่ค่อยดีเนาะอ่ะ ก็วางประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ทำอย่างนี้แหละแล้วเอาใส่หม้อทอดนะฮะวันนี้จะลองทำเมนูไข่เจียวก่อนไข่เจียวทรงเครื่องธรรมดานะไข่เจียวหมูสับนี่แหละเนาะแล้วเราก็มาลองกันโอเคเดี๋ยวผมไปปรุงหมูก่อนนะ อ่ะวันนี้เป็นเมนูไข่เจียวหมูสับนะครับก็มีหมูสับ ผมจะใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะครับ เอาสัก สามฟองเนาะ ปกติเราทำเนี่ยประมาณสองฟองก็ ก็ว่าเยอะแล้วนะถ้าทำในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับอ่ะผมจะทำสัก สามฟอง ตีหมูให้มันแตกก่อนครับ อ่ะถ้าหมูมัน กระจายตัวหมดแล้วผมจะปรุงแล้วนะ ผมใส่ผงชูรสนิดนึงนะครับ ใส่รสดีนิดนึงรสดีหรือผงปรุงรส เหยาะซอสถั่วเหลืองนิดหน่อย แล้วก็โรยด้วยพริกไทยเนาะ อ่ะ โอเค คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกนิดนึง อ่ะถ้ามันผสมเรียบร้อยแล้วผมจะเอาใส่ใน หม้อทอดไร้น้ำมันของผมละ อืม ปุ๊บ หลายคนสงสัยว่าผมเอาน้ำมันมาทำไมนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะประมาณสองช้อนโต๊ะผมจะเอามาใส่ในเนี้ยนะครับผมเคยลองแล้วว่าถ้าเป็นกระทะเทฟล่อนเปล่าๆเนี่ยมันก็ติดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีแบบสารหล่อลื่นเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารติดนะฮะ ถึงแม้มันเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแต่มันก็ต้องใช้น้ำมันบ้างเนาะใครจะใช้น้ำมันมะกอกที่มันเป็นสเปรย์นะครับหรือว่าจะเป็นเนยทาก็ได้นะแต่ผมยังไม่เคยลองอันแบบนั้นนะแต่ผมจะลองใช้ น้ำมันพืชนี่แหละ กระจายก่อนนะ ทั่วหรือยัง ผมว่าโอเคละ รอบนี้นะครับผมผมจะไม่วอร์มนะผมจะไม่วอร์มก่อนนะผมจะลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ถ้ามันไม่ติดคือ โอเคไม่ต้องวอร์มก็ได้นะครับแต่ถ้ามันติดก็อาจจะต้องมาลองว่าวอร์มก่อนนะครับวอร์มก็คือแบบ เอาใส่ไปเปิดอุณหภูมิสักหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสัก สองถึงสาม นาทีอย่างเงี้ยให้กระทะมันร้อน คล้ายๆกับการทอดแต่ครั้งนี้ผมจะไม่วอร์มนะครับผมจะเอา ไข่เจียวของผมมาใส่ไปเลย ทีนี้ก็จะไปใส่ในหม้อทอดแล้วนะ เปิดเครื่อง ผมจะตั้งอุณหภูมิกับเวลาเท่ากับครั้งที่แล้วที่ผมทำไข่ เจียวหมูสับนะ ผมใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเวลา สิบนาทีนะครับ อ่ะปล่อยปล่อยให้มันทำงานไป คือถ้าถ้ามันโอเคเนี่ยถ้ามันทำสำเร็จเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า เวลาเราเจียวไข่เราไม่ต้องมาคอยดูมันไง คือตั้งเวลาเสร็จมันก็เสร็จเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราไปเจียวไข่กับเตาแก๊สหรือว่า เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอะไรก็ตามเราต้องเฝ้ามันไงเราต้องเฝ้ามันแต่อันนี้เราเซตเวลาเรียบร้อยแล้วก็ไปไหนก็ไปเถอะ ถ้ามันเสร็จก็คือโอเค สิบนาทีผ่านไปนะครับเดี๋ยวผมขอมาดูกันว่าไข่เจียวของผมสุกหรือเปล่าเนาะ อื ม สวยเลยครับ ทีนี้ลองมาดูว่ามันสุกหรือเปล่านะ เจาะตรงกลางเลย อ๋อ สุกหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปลุ้นว่า กระทะเทฟล่อนของเราเนี่ยนะครับ มันใช้ได้โอเคหรือเปล่าเนาะ ป่ะ อ่า แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเอา เจ้ากระทะนี้ออกมาจาก ตะแกรงของหม้อทอดก่อนนะ ต้องใช้ที่คีบนะ เพราะมันอาจจะร้อนอยู่ เหตุผลก็คือเราไม่อยากให้ตะแกรงมันเปื้อนอะไรเลยเนาะ ถึงหา วัสดุที่ใช้ในการรองมา อ่า ทีอุ๊ย เห็นไหมมันเผลอนะดีนะที่มันไม่ร้อนอ่ะ มันร้อนไม่มากอ่ะ เตือนคนอื่นแท้ๆตัวเองก็หยิบทุกทีเลยนะครับ ทีนี้จะลองมาดูว่า มันใช้ได้ไหม อันนี้คือการสเปรย์น้ำมันและไม่ได้วอร์มเครื่องนะครับ ไม่ได้วอร์มก่อนแล้วก็ น่าจะเอาตะหลิวมาเนาะ ผมก็ลืมหยิบมา แท้เด โอ้ ติดนิดเดียว เนี่ยคือ แค่เอาส้อมขูดขูดอย่างนี้ก็ออกแล้วนะเห็นไหม ไม่ได้เป็นปัญหาแน่ แต่ถ้าเป็นเอาถ้วยแบบเนี้ย ถึงแม้มันมีขนาดเท่ากันเห็นไหม ผมจะเอาถ้วยเนี่ยใส่ไปก็ได้ แต่ว่าผมกลัวว่ามันจะติด มันชอบติดครับ อันนี้นะ ถึงแม้ใส่น้ำมันไปก็ตาม บางทีมันก็ติด แต่อันนี้คือแบบ โอ้โห โอเคเลยอะ เนี่ย ไข่เจียวมีน้ำมันอยู่บ้าง แต่มันไม่ติด มันไม่ติดกระทะ และข้อดีของมันคือเราจะไปทำอะไรก็ได้ ไปไหนก็ได้เนาะ โอเค ผมถือว่าผมสำเร็จนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ ไข่เจียวหมูสับจากหม้อทอดไร้น้ำมัน ก็ไม่ได้เป็นเมนูแปลกใหม่อะไรนะครับ แต่วันนี้ตั้งใจจะมาทดลองกระทะเทฟล่อนในหม้อทอดไร้น้ำมันให้ดู อ่ะ เดี๋ยวจะชิม ร้อนอยู่ อืม ก็ยังอร่อยอยู่นะครับ ก็เหมือนทอดทั่วไปแหละนะฮะ เพียงแต่น้ำมันมันน้อยไปหน่อย น้ำมันมันน้อยลงนะครับ เห็นไหม ผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ในการ ใช้เทฟล่อนลองในหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าหากวันไหนเราอยากจะเอากระทะไปใช้งานก็แค่ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หมุนน็อตตัวเดียวก็ได้ละนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะอันนี้ก็เอามาแชร์ให้กันดูเผื่อเป็นประโยชน์กับคุณแม่บ้านและก็คุณพ่อบ้านนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ